คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี นำโดยนายฉลาดแก้วขาว เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากที่สถานีพัฒนาที่ดินปัตตานี ได้ดำเนินการขุดสระกักเก็บน้ำเสร็จสิ้นไปแล้ว ในแปลงของคุณวัลภาวันทอง ตำบลนาเกตุ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี นางสาวอมณีกอเซ็งจ้างงานระดับตำบลในโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่รับผิดชอบและเป็นพี่เลี้ยงดูแลเกษตรกร ได้ร่วมกันกับเกษตรกรในการจัดทำผังแปลงและวางแผนการผลิต โดยให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรและมีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ทั้งนี้ได้มีการแนะนำให้เกษตรกรมีการจดบันทึกผลการดำเนินกิจกรรมประจำวันในแฟ้มติดตามงานหรือ Family Folder
ซึ่งมีปรับอะไรเลยไหมคะทั้งอะไรประมาณเนี้ย
ครับไม่
แต่ว่าอัน
ปรับ
ไม่ปรับตามนี้
นี้เป็นหลักๆอะนะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ลักๆอะค่ะใช่
อันนี้เราก็ขึ้นไปหลักๆเท่านั้นเอง แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเรื่อยไม่ต้องอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ให้มันอยู่ในแผนที่เป็นเรื่องของ Family Folder อะแผนการผลิตเราอะ ของแปลงนั้นมันอาจจะปรับได้เรื่อยๆ แล้วก็เราก็ทำแผนการผลิตบันทึกไว้ ว่ากิจกรรมนี้ปลูกวันนี้นะครับ กิจกรรมนี้ปลูกวันนี้ แล้วก็ เราบันทึกการทำงานของพี่ไว้ก็ได้ว่าในแปลงวันนี้ทำอะไรทำอะไรเหมือนกับการจด การทำงานเราประจำวันนะ เวลาคนมาเขาจะได้เห็น นะในส่วนที่ว่าให้เป็น Family Folder ไว้ มีประวัติมีการบันทึกของเราไม่จำเป็นต้อง
นั่นหลอกคุณไป13หลุมแบบพวกเรียน
ครับ
แล้วก็ลากไปแล้วก็เดี๋ยวพอนั้นสักแต่ซึ่งแบบสเล็มยาวเลย
ถ้าพวกเรียนคือปลูกกลางน้องมันเลยก็ได้ กลางขั้นนะแค่เดียวเลยครับ
แถวเดียว เนี่ยแต่นี่กูกล่าวแต่ลังต้มน้ำงอก งอกต้องกัน ต้มน้ำพวกเรา นี่มะม่วง
กล้วยปลูกสวยนะเป็นแนวสวย
กล้วย กล้วยสลับกับมะพร้าว
โอเคกล้วยก็ พยายามปลูก ให้อะไรเรียกว่าเป็นพืชร่มเงาให้กับไม้หลักได้เลยครับนะ
ใช่ ไหม
แต่ว่าเราพอพืชนี่โตเราอาจจะ
เอาออกได้
เอาออกได้ แต่เอาออกไม่ยาก เดี๋ยวให้น้องพร
คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้มีการแนะนำให้เกษตรกรดำเนินการปรับปรุงบำรุงดินเนื่องจากดินจากการขุดสระกักเก็บน้ำมีปริมาณธาตุอาหารในดินน้อย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ จึงแนะนำให้แก้ไขปัญหาเรื่องดิน โดยนำซากพืชและมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยรองก้นหลุม และแนะนำให้มีการปลูกพืชผักในพื้นที่ว่างๆ เพื่อให้ได้มีการรดน้ำตลอด และเป็นการสร้างความชุ่มชื้นให้กับหน้าดิน และก็มีการขยายความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นวงกว้าง ในพื้นที่ของการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ต่อไป
เพราะว่าดินตรงเนี้ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นดินไม่ได้สมบูรณ์
ใช่ ไม่สมบูรณ์
เพราะฉะนั้น อะไรที่เราปลูกลงไปเนี่ยให้ใจเย็นกับมันนิดนึงแล้วก็
เราค่อยๆเอา
ดูแลมันสักนิดนึงเนาะเพราะว่า
เนี่ยเราก็เอาดินพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมากบข้างบนก่อนนะ
เดี๋ยวบางคนใส่ลงไป แล้วก็ เอานี้ออก
เออ
ให้ลึกสักนิดนึงนะ ให้ลึกสักนิดนึงแล้วก็เอาของดีพวกนี้ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ กบ ก็ง่ายๆเพราะนี่มืออาชีพ
แต่ว่าระดับไอ้ที่ว่าพอเราเตรียมหลุมเสร็จเนี่ยระดับที่ปลูกเนี่ย
ครับ
ใช่มันจะสูงขึ้น
จากพื้นดินเนี่ยนะก็สำคัญ
ครับเพราะเราต้องมีโรงไง
ถ้าเราทำขึ้นมาหน่อยนึงเหมือนเป็นจอม
เขาเรียกอะไรคูณ
ปูนโคน
โคนใช่
มันก็จะให้มิดตรงนี้ก็ได้
ครับ
แต่เพื่อการระบายน้ำ
สาระสำคัญคือว่าให้ลึกแล้วก็เอาของดีพวกนี้
สมมติว่าเหมือนที่ปลูกทุเรียนเนี่ย
ใส่ลงไป
ถ้าเราฝังไป
อยากไว้ดี
สวยทุกแปลงที่นี่ตรงนี้ นี่กี่คิวนะ
ลงเลยกล้วยถ้าไม่ติดก็ข่อยคุดลงไหมล่ะ
ครับครับครับคือกล้วยนี่ซุกแซมแต่ว่า
ก่อน ปลูกแซมได้เลย
ไม่เป็น
ไม่รอต่อบิงเกอร์เลยยังไม่มาไม่ ได้แค่นั้นก่อน
ปกติก็ทำได้อยู่
ทำหน้าให้เขาทำ
เอาให้ก็ทำอยู่
เนี่ยเขาทำข่าวสลัมมันทำ นี่สละแต่วันนี้เป็นของผีสาวลูกพี่ลูกน้อง ปลูกข้าวไหว ก็ปล่อยไว้ค้างเขา ทำหน้าทำ เรื่อง ตามหลัก ไม่มีเลย
คำว่าหลุมลึกเนี่ย ไม่ได้หมายว่าต้องเอาต้นไม้ลงไปลึก
ไม่ลึกครับ
ใช่
แต่ลึกเพื่อที่จะให้
เตรียมดิน
แรงดิน
เตรียมดินใช่ใช่
เตรียมดินผสมดิน
นี่อย่างน้อย
นี่กูโก้นะ
แตก ขานั้นของแตกไหมอ่ะคุณนะ
ช่วย นั่นนะครับ
เนี่ยของมึงแตก
ครับ
ซึ่งนี่ของเดิมหนองสาว
อันนี้เนี่ยแต่ย้อนนะเดินรากเดินนะ
จากปากนั่ง ขายตอน200ช่วงทางนา
จากปากนางจากบ้านผมนะ แสดงทรัพย์สินสยาม
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ระวังเหยียบไอ้นี่
ระวังข้าวโพด